สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านสวนแสนสุขพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะคะ บนพื้นที่ สองร้อย ตารางวา ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท อยู่ใกล้มศว องครักษ์ ห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ในอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ แบบบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง มีพื้นที่ใช้สอย แปดสิบ ตารางเมตรค่ะ บนพื้นที่ของแปลงที่ดินเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะทุกท่าน บรรยากาศออกแนวสไตล์บ้านสวนเกษตรนะคะ ขุดบ่อให้ฟรีค่ะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมศว และอยู่ใกล้โรงเรียนสาธิตนะคะ อยู่ใกล้ตัวอำเภอองครักษ์ หก กิโลเมตร บรรยากาศดีค่ะ ธรรมชาติวิวท้องทุ่งนานะคะทุกท่าน อยู่หลังมศว องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนและมหาวิทยาลัยค่ะ บรรยากาศติดท้องทุ่งนาแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการพักผ่อนสำหรับการสร้างบ้านสวนเกษตรเลยทีเดียวนะคะ ใช้ระยะเวลาการเดินทางไปกรุงเทพมหานครเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้านัดชมโครงการได้นะคะ ติดต่อเข้าไปตามเบอร์โทรเพื่อใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน เน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้นะคะ ท่านใดสนใจนัดชมแปลงจริงได้ค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ